เรื่องจริงผ่านจอ
เป็นข่าวน่าสะเทือนใจนะครับเมื่อมีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งนำเอาตัวยาบางอย่างไปผสมลงในน้ำอัดลมและก็ดื่มเข้าไปจนเกินขนาดเป็นเหตุให้หนึ่งในเด็กนักเรียนกลุ่มนั้นนะครับถึงกับหมดสติและเอาชีวิตเกือบไม่รอด จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับทีมงานของเราจึงเฝ้าติดตามและก็ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงของยาชนิดนี้ว่ามีการซื้อง่ายขายคล่องอย่างไรไปชมได้ในเรื่องจริงเรื่องนี้ครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น โทรศัพท์มือถือหัวเว่ย พี แปด เที่ยงวันของวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานี้บริเวณใต้สะพานภูมิพลช่วงเวลานั้นถือได้ว่าเป็นนาทีเป็นนาทีตายของนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่มามั่วสุมกันบริเวณแนวแถบตลิ่ง
เคยมีเพื่อนชักอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้ว่าแบบเวลากินแล้วแบบถ้ากินเกินประมาณของมันเงี้ยมันก็จะแบบส่งโทษให้เราอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกินโค้กธรรมดากินน้ำโค้กธรรมดาแต่เราแค่ใส่ยาเข้าไปแค่นั้น รสชาติมันจะแบบออกหวานๆนะคะหวานแล้วก็แบบซ่าอย่างเงี้ย
เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นที่มาของตัวยาชนิดหนึ่งจนทำให้นักเรียนหญิงคนหนึ่งเกิดอาการชักจนทำให้ควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้
วิ่งเข้ามาตรงตรงรั้วนั่นแหละค่ะบอกว่าพี่พี่ช่วยช่วยเพื่อนหนูหน่อยเพื่อนหนูจมน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยข้ามรั้วเข้าไปเขาจะ ตกอยู่ตรงช่วงที่มีโขดหินขึ้นมาค่ะ
กลุ่มเพื่อนนักเรียนและมูลนิธิป่อเต็กตึงต่างช่วยกันนำเด็กหญิงคนนี้ขึ้นมาจากกองโคลนที่เปียกเปื้อนท่วมร่างกาย
แต่คือตอนที่ไปเห็นก็คือ น้องเขาจมลงไปแล้วแล้วก็จะมีน้องผู้ชายอ่ะสองคนอ่ะกระโดดลงไปช่วย แล้วทีเรือก็เลยอุ้มน้องเขาว่าขึ้นมาขึ้นมาอยู่ช่วงนี้ตอนนั้นน้ำน้ำมันลงแล้วทีนี้ กู้ภัยก็เลยถามว่าเขาอ่ะมีโรคประจำตัวอีกไหมเขาบอกไม่มีแล้วเราไปกินอะไรกันมาอะไรอย่างเงี้ยไปกินสี่คูณร้อยมาหรอกู้ภัยก็ถาม น้องผู้หญิงก็เลยบอกว่าไปกินโปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันถ้าแบบว่าแบบถ้าเรากินแบบเกินไปเงี้ยมันก็จะมีแบบอาการรู้สึกคลื่นไส้บ้าง เคยเคยแบบคลื่นไส้อย่างเงี้ยค่ะ แบบอ้วกอย่างเงี้ย ถ้ากินแบบเยอะเกินไปมันแบบเต็มที่แล้วค่ะ
ส่วนผสมที่ลงตัวและมีรสหวานกำลังแพร่กระจายไปในกลุ่มนักเรียนอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่รู้ถึงโทษของยาชนิดนี้แม้แต่น้อยว่าถ้าทานเข้าไปในจำนวนที่มากก็สามารถทำให้ขาดสติจนเสียชีวิตได้
เฮ้ยไอ้บูม นี่ โทรหาเข้าโทรเข้าโรงเรียนดิ โรงเรียนอยู่ข้างนี้เองอ่ะ เออโรงเรียนเนี้ยอยู่ข้างนี้เอง
แบบตอนแรกก็ไม่รู้ว่าโปรคืออะไรก็เลยถามถามเพื่อนว่ามันคืออะไรวะอะไรประมาณเนี้ย เออแล้วเขาก็ คือเขาก็พูดกับว่ามันกินมันเป็นยาแก้ไอ แบบกินแล้วมันจะแบบอื้อแบบทำให้ง่วงนอนง่ายอะไรเงี้ยแบบรู้สึกสบายอะ ก็เลยอยากลอง
ท่ามกลางผู้คนที่พบเห็นถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนใจอย่างยิ่ง เมื่ออาการของเด็กนักเรียนหญิงเพิ่มทวีความน่าเป็นห่วงเมื่ออาการชักของเธอรุนแรงขึ้นกว่าเดิม
เขาไม่รู้สึกตัวแล้วเพราะว่าตอนแรกที่ลากขึ้นมาอย่างเงี้ยกู้ภัยต้องเอาสายรัดรัดตัวไว้อะ ให้ให้แบบไม่ให้ดิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เอาขึ้นมาก็เหมือนว่าใช้เครื่องช่วยหายใจด้วยแหละไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนั้นเขาเขานิ่งไปแล้ว อืม
มันจะแบบทำให้แบบ เส้นมันจะแบบกระตุกได้ บางทีมันก็แบบทรมานกับตัวเราบ้าง ที่แบบมีอาการอย่างเงี้ย ก็เลยแบบคิดที่แบบอยากจะเลิกเพราะว่าแบบมันคือมันหลับแล้วแบบไม่อยากตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมงานกู้ภัยช่วยเหลือกันอย่างเต็มกำลัง จนในที่สุดก็ขึ้นมาจากกองโคลนได้โดยเสียงกรีดร้องของนักเรียนหญิงคนนี้ยังคงดังลั่นไปทั่วบริเวณใต้สะพาน
คือพ่อเขาติดต่อกลับมาที่เบอร์เพื่อนอีกคนนึง เขาเขาเหมือนพ่อเขาก็ไม่รู้พ่อเขาเลยบอกว่า เออน้องไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แจ้งเขาว่าเออน้องมากับเพื่อนแล้วตอนนี้น้องเขาตกลงไปนะแล้วก็ส่งที่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็น่าจะมีอาจารย์ตามไปอะไรอย่างเงี้ยอืมอีกวันหนึ่งพ่อเขาก็ไลน์มานะบอกว่าเออน้องน้องปลอดภัยนะแล้วก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วย
คือแบบว่าถ้าแบบ เป็นเด็กหรือแบบเป็น แบบตั้งครรภ์อยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่สมควรที่จะกินนะคะ แบบว่าคือถ้ากินไปแล้วมันจะส่งผลต่อร่างกายเราได้ แล้วมันจะทำให้แบบการเรียนเสียด้วย ก็อยากเตือนไว้ค่ะ
เราได้ลงพื้นที่ไปสำรวจก็เห็นได้ว่าร้านขายยายังคงจำหน่ายยาอันตรายให้แก่เด็กนักเรียนโดยยาตัวนี้เป็นสาเหตุของอาการชักที่เกิดขึ้นกับนักเรียนหญิงรายดังกล่าวซึ่งถ้ารับประทานไปในจำนวนที่มากก็จะส่งผลให้ระบบประสาททำงานไม่เป็นปกติแต่ในทางกลับกันก็เป็นที่นิยมในกลุ่มเด็กนักเรียนจนเรียกติดปากกันว่าสี่คูณร้อย
เอา สามชุดครับ เอาคอกครับ แคปสามสิบแคปนะนะ
ซีสามขวดครับ ซีสามขวดครับ ที่มีครบชุดใช่ไหมครับ
โอ้มีตอนนี้มี
อ๋อ
C มี A A
อ๋อมีแค่ C กับ A ใช่ไหมครับ
C A ไก่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ความรู้เท่าไม่ถึงการอาจทำให้สายเกินไปกว่าที่จะแก้ไขและภาพของนักเรียนกลุ่มนี้ที่มั่วสุมดื่มยาชนิดนี้ยืนยันได้เลยว่ายาตัวนี้ยังคงเป็นปัญหาซึ่งรอการแก้ไขจากหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอให้เป็นอุทาหรณ์ต่อเด็กและเยาวชนอย่าคิดที่จะลองเพราะยาตัวนี้มันอาจฆ่าชีวิตของคุณได้เลยครับ
ฉะนั้นปริมาณที่ใช้เนี่ยก็ควรที่จะใช้ตามคำแนะนำที่ปรากฏอยู่บนฉลากยา เยาวชนเราเนี่ยเอามากินกันครั้งหนึ่ง สิบถึงยี่สิบ เม็ดต่อคนต่อครั้ง ซึ่งกรณีแบบนี้ ก็จะทำให้เกิดกรณีของไข้ขึ้น และเกิดอาการชัก แล้วก็อาจจะเสียชีวิตจากการที่ถูกกดศูนย์การหายใจได้ กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ในส่วนของสภาเภสัชกรรมเนี่ยร่วมกันพัฒนาร้านยาให้มีคุณภาพมาตรฐานมากขึ้น ตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นส่วนที่ช่วยกำกับในเรื่องของการขายยาให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการบริบาลทางเภสัชกรรม
ร้านขายยาก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้ตัวยาชนิดนี้แพร่ระบาดไปยังกลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษานะครับถึงแม้ว่าจะมีพระราชบัญญัติควบคุมการขายยากันอย่างจริงจังแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ยังเห็นได้ว่าการซื้อขายยาชนิดนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเด็กนักเรียนนะครับคงต้องฝากไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบให้ช่วยกันเข้มงวดตรวจสอบเพื่อไม่ให้ตัวยาชนิดนี้ต้องมาทำลายอนาคตของชาติอีกต่อไปครับ
โจรแสบ ก่อเหตุกลางวัน
กลางวันประมาณเที่ยงกว่าๆจะมีคนพลุกพล่านอะไรเงี้ย
ภัยที่คุณต้องรู้
พลาดได้
โครงการสิ่งสร้างสรรค์คนทีวีปีสิบ ผลงานนักศึกษาทีม Smart Infinite มหาวิทยาลัยทักษิณ
ไม่เพียงเอาชนะด้วยกำลัง หากหัวใจของปัญจาศิลัตศิลปะป้องกันตัวในวัฒนธรรมแดนใต้ คือน้ำใจนักกีฬา ที่สมาชิกคณะศิลัตฮาริเมาปาตานี จังหวัดปัตตานีได้เรียนรู้ และแสดงผ่านท่วงท่าการต่อสู้ด้วยมือเปล่า ที่ใช้เวลากว่าหลายปีในการฝึกฝน มัซับรี ครูฝึกของคณะศิลัตฮาริเมาปาตานี ผู้หลงไหลในศิลปะป้องกันตัว เดินทางไปศึกษาจากตำราศิลัตในประเทศมาเลเซีย มาถ่ายทอดผ่านการแสดงในปัตตานี
สิ่งที่สอนไปก็คือวัฒนธรรม จะให้เด็กๆสืบทอด แล้วก็ช่วยกันมารักษาวัฒนธรรมเป็นหลัก ที่สองก็คือให้ขัดเกลาจิตใจเด็กๆ เพื่อเราขัดเกลาเด็กๆเหล่านี้ ให้เติบโตมาเป็นเยาวชนที่ดี แล้วก็ไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีอย่างเช่นยาเสพติด หรือว่าสิ่งที่อบายมุขต่างๆครับ
แม้ศิลปะพื้นบ้านนี้จะเลือนหายไปมาก หากแต่ แปด ปีที่ก่อตั้งคณะ มีเยาวชนที่เข้ามาเรียนรู้ สาม รุ่น คือ ก่อนยุวชน ยุวชน และเยาวชนในพื้นที่
รู้สึกดีใจที่ได้มาเรียนประจักษ์ศิลักษ์ได้สืบทอดวัฒนธรรมของเมืองชาวมลายูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จะให้รุ่นหลัง ได้รู้จัก ประเพณีหรือวัฒนธรรมของมลายูชาวมลายูของ
การเคลื่อนไหว ท่วงท่าการร่ายรำ ผสมผสานการต่อสู้ที่ดุดัน รวมทั้งเสียงดนตรีประกอบการแสดง สื่อถึงวัฒนธรรมที่ช่วยให้ศิลปะมาลายูยังคงชัดเจน
สมัยนี้เนี่ย ไม่ค่อยมีแล้วสูญหายแล้วแต่ว่า นั่นแหละเป็นที่ชอบจะเรียนเรียนศิละเราเก่งเราอะไรถ้าเราเราไม่สอนคนรุ่นหลังล่ะถ้าเรา หายไปแล้วใครจะมาสืบทอดอะไร
ศิลป์เนี่ยจะแตกต่างเป็นเป็นแต่ละประเทศ แต่ว่านี่คือเอกลักษณ์ของบ้านเรา นี่คือศิลปะดั้งเดิมของบ้านเราที่ ที่สูญหายไปนานแล้ว แต่ว่า เดี๋ยวนี้มีเยาวชนเรา มีเด็กๆเราหันมาสนใจนะมาเล่น มาและสืบสานวัฒนธรรม นี่คือจุดเด่นของชมรม นะที่จะให้พวกเราเนี่ย ช่วยๆกันสืบทอด เพื่อวัฒนธรรมเหล่านี้จะอยู่ คู่ประเทศไทยตลอดไป
โครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปีสิบมอบทุนการศึกษามูลค่า หนึ่งหมื่น บาทให้กับทีม Smart Infinite ครับ เรื่องจริงผ่านจอ